เราแพ้ mission มาเนาะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ครูอู๋กับ พิธีกรเราพี่แซนเขาก็จะประกาศมาว่าจะมี mission ให้พวกเราทำนะคะ ซึ่งผู้ที่ชนะเนี่ยจะมีสิทธิ์เลือกก่อน แล้วเขาให้พูดว่าแบบให้เลือกว่าจะมีแบบ boy group แบบอ๋อหน้า
Boy group girl group
Boy group หรือ girl group
ซึ่งตอนแรกพวกเราก็คิดว่าแบบ boy group จะเป็นบอยแบนด์วงไหนวะ
แต่หนูคิดว่า
แบบว่าเป็นแมนแมนใช้เพลงแมนแมนคิดว่าเป็นแบบ
เออ
เขาจะได้เป็นเพลงผู้ชายเหรอเขาจะเลือกเพลงผู้ชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอจะเปิดมาปุ๊บ ความน่ารัก
เครียดกว่าเดิม
อ้าว
ไม่คือถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมมันก็จะ range เดียวกันเวลเดียวกัน พอเป็นเด็กปุ๊บ เราไม่มีทางที่เราจะทำแบบ drop กว่าน้องนะ เราต้องดีกว่ายากกว่าเดิม
ซึ่ง
น้อง
น้องเก่งมากเก่งกว่าน้องเพราะว่าน้องๆคือเก่งมาก
น้อง
เธอมันขโมยมุยมุยคนรอมันจะตุยตุยตุย เธอมาบอกมือบุยบุย แล้วเธอก็หายหัวปุย เธอมันขโมยมุยมุย
5 6 7 8 1 and 2 and 3 4 ต่อไป 5 6 7 8 1 and 2 and 3 4 เป็น 9 3 9 แล้วก็เข้ามาชิด 5 6 7 8 พร้อมนะ 5 6 7 8 1 and 2 and 3 4 5 6 7 8 1 and 2 and 3 4 5 6 7 and 8 อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะมาลองเต้นกับเพลงดู
เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวจุย คุยกันสักพักแล้วตุย แล้วเธอก็หายหัวปุย เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวใจ เธอมาทำแบบนี้ได้ไง แล้วเธอก็หายไปคาหมดเธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวจุย คุยกันสักพักแล้วตุย แล้วเธอก็หายหัวปุย เธอมาขโมยหัวใจ โดนเธอมาขโมยหัวใจ เธอมาทำแบบนี้ได้ไง แล้วเธอก็หายไปคามุย